สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria ก็ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เป็นการอัปเดตของกิจกรรม Halloween Event ประจำปี 2025 นะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยเป็นการอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนใน part ที่ 1 ซึ่งในอีเวนต์ฮาโลวีนปีนี้นะครับคิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาน่าจะแบ่งกันเป็น 3 part นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เป็น part ที่ 1 แน่นอนว่ามีตัวละครใหม่เข้ามาในเกมด้วยนะเพื่อนๆซึ่งในคลิปนี้เราจะมารีวิวมาดูรายละเอียด และวิธีการในการได้รับของเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างใครที่กดติดตามช่องของเราเอาไว้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นรายละเอียดหรือว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้กันมาบ้างแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะเรามาดูรายละเอียดของเจ้า creature ตัวนี้กันแบบครบถ้วนกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆแต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดและก็วิธีการในการได้รับของเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria นะครับเขาได้ทำการอัปเดตใหม่ซึ่งเป็นการอัปเดตของกิจกรรม Halloween Event ใน part ที่1นะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนว่ามีตัวละครใหม่เข้ามาในเกม 1 ตัวนะครับซึ่งชื่อของเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้มีชื่อว่า Deluumar นั่นเองนะฮะซึ่งเจ้า Deluumar เนี่ยเราเคยทำคลิป spoil กันไปก่อนหน้านี้แล้วใครที่กดติดตามช่องของเราเอาไว้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นรูปร่างหน้าตาของเจ้า Deluumar กันมาบ้างแล้วนะครับซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า Deluumar เนี่ยมี 2 วิธีด้วยกันนะครับโดยวิธีแรกในการได้รับเจ้า Deluumar นะครับเพื่อนๆเราสามารถได้รับเจ้า Deluumar ได้นะจากการทำภารกิจ Halloween Event นั่นเองซึ่งสามารถกดเข้าไปที่มุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็กดเข้าไปที่โหมดอีเวนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหนึ่งจะเจอกับภารกิจ Lantern of the Trench นะครับซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ย4เงื่อนไข 4 ภารกิจให้เราต้องทำนะครับเพื่อนๆโดยในภารกิจแรกนะครับที่เราต้องทำเพื่อรับเจ้า Deluumar เนี่ยก็คือให้เรานะครับเอา creature tier 4หรือว่า tier 5ขึ้นไปนะครับเข้าไปเล่นในเกมนะจากค่าอายุ0แต้มไปจนถึงค่าอายุ 200 แต้มกันเลยทีเดียวแล้วก็มีข้อแม้ก็คือเราเนี่ยห้ามใช้โทเค็นเร่งโตเด็ดขาดเลยนะครับภารกิจที่2นะให้เราเนี่ยทำการสุ่มตู้กาชาปองที่มีชื่อว่า Aquatic Gacha ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับเพื่อนๆซึ่ง Aquatic Gacha เนี่ยก็จะอยู่ในหมวด shop นะครับแล้วก็กาชาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเลื่อนไปทางด้านขวานิดนึงนะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับซีกาชาตรงนี้นะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยทำการสุ่มตู้ซีกาชาอันนี้นะครับทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน ต่อไปภารกิจที่3นะเพื่อนๆให้เราเนี่ยเอา creature ที่เป็นประเภท Aquatic นะครับเพื่อนๆหรือว่า creature ประเภทสัตว์น้ำเนี่ยเข้าไปเล่นในเกมนะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ 30 นาทีด้วยกัน และภารกิจสุดท้ายนะให้เราเนี่ยเล่นมินิเกมฮาโลวีนนะเพื่อนๆมินิเกมไหนก็ได้นะทั้งหมด 10 ครั้งนะครับเพื่อนๆซึ่งมินิเกมฮาโลวีนเนี่ยก็จะอยู่ใน Sonaria นะครับให้เราเลือกเล่นมินิเกมไหนก็ได้ หรือว่าผสมผสมกันก็ได้ให้ครบ 10 มินิเกมนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะได้รับสปีชีส์ของเจ้า Deluumar มาครอบครองนั่นเองนะฮะส่วนใครที่ไม่อยากไปทำภารกิจเองนะเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Deluumar ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองกันได้นะครับตอนนี้ทางเรามีเจ้า Deluumar พร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากได้นะเพื่อนๆหรือว่าสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจ Pxlz Dragon Shop เองกันได้เลยนะครับเรามาดูกันที่ค่า stat ของเจ้า Deluumar กันบ้างดีกว่านะซึ่งเจ้า Deluumar เนี่ยจะมีค่า HP หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ 7,800 แต้มถือว่าเยอะมากๆเลยนะ damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ 270 ค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 100ระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder นะครับเพื่อนๆอยู่ที่ 1 ชั่วโมงกับอีก 7 นาทีหรือว่า 67 นาทีนั่นเอง น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ 5,250 ปอนด์ speed ในการว่ายน้ำนะครับอยู่ที่ 85 แล้วก็ในการว่ายน้ำแบบเร็วเนี่ยอยู่ที่ 125 แต้มนะครับซึ่งเจ้า Deluumar เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature ประเภท aquatic หรือว่า creature สัตว์น้ำนั่นเองนะครับแล้วก็เป็น creature สาย herbivore กินพืชเป็นหลักนะครับแล้วก็จัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ในระดับ large หรือว่า tier 4นั่นเอง ซึ่งประวัติความเป็นมาของเจ้า Deluumar นะครับเขาบอกว่า Deluumar เนี่ยเป็นโคมไฟแห่งล่องลึกใต้ทะเลนะครับซึ่งพวกมันเนี่ยเป็นสายพันธุ์ creature ประเภทผีดิบที่ถูกสาปให้อยู่ แล้วก็เฝ้าร่องทะเลลึกนั่นเองนะฮะโดยพวกมันเนี่ยจัดได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบเห็นได้ยากมากๆเลยเนื่องจากพวกมันนะครับมักจะไม่ปรากฏตัวขึ้นมาบนบริเวณผิวน้ำโดยจะอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะแต่ว่าเจ้า Deluumar เนี่ยจะสามารถพบเห็นหรือว่าปรากฏตัวนะครับในช่วงคืนพระจันทร์สีน้ำเงินหรือว่า blue moon นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Deluumar ที่ทางผู้พัฒนาเขาได้เขียนเอาไว้นะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Deluumar นะครับเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นข้อแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียเลย เป็นไปได้ว่าเจ้า Deluumar เนี่ยอาจจะเป็น creature ที่ไม่มีเพศก็ได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าความสามารถของเพศผู้และเพศเมียเนี่ยยังคงอยู่นะครับก็คือเพศผู้สามารถที่จะสร้างรัง หรือว่าสร้างพื้นที่ของตัวเองได้ส่วนเพศเมียเนี่ยสามารถที่จะสร้างรังเพื่อวางไข่แล้วก็ให้กำเนิดลูกน้อยได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นความแตกต่างทางด้านความสามารถของเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Deluumar ไม่สิต้องบอกว่าเป็นความแตกต่างของเพศผู้และเพศเมียของ creature ทุกตัวในเกมเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทางด้านรูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับนำเจ้า Deluumar เข้าไปเล่นในเกมกันบ้างดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรานะมาดูรายละเอียดมาดู gameplay รวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Deluumar นะครับว่าจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับและตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเจ้า Deluumar เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Deluumar ในร่างวัยเด็กเนี่ยจะเป็น creature ที่มีค่า HP นะครับอยู่ที่ 1,170 แต้มนะครับเพื่อนๆถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ creature tier 4แล้วก็อยู่ในร่างวัยเด็กนะครับเพื่อนๆ tier 5บางตัวเนี่ยค่า HP ยังไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเจ้า Deluumar เนี่ยจัดได้ว่าเป็น creature ที่มีค่า stat พื้นฐานเนี่ยนะครับมีค่า HP ที่มากอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆทำให้ในร่างวัยเด็กของเจ้า Deluumar ก็ถือว่าเป็น creature ที่มีค่า HP มากอยู่พอสมควรนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาของเจ้า Deluumar เนี่ยก็ดูเป็นสัตว์น้ำธรรมดาธรรมดาเอามากๆเลยนะครับเพื่อนๆมีขนาดตัวเนี่ยที่ผมมองว่าอยู่ในระดับกลางนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเพื่อนๆและความเร็วในการเคลื่อนที่ในการแหวกว่ายไปใต้น้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะเพื่อนๆสามารถว่ายน้ำเนี่ยได้เร็วเอามากๆเลยสำหรับในร่างวัยเด็ก และที่สำคัญนะครับใครที่เล่นเจ้า Deluumar ในช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับ buff Grow Time ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็น buff พิเศษ ซึ่งเจ้า Deluumar เนี่ยจะสามารถเจริญเติบโตได้รวดเร็วกว่าปกติอีก 1 เท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็น creature ที่รักสงบเอาม มากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วบางคนอาจจะมองว่าเจ้า Deluumar เนี่ยดูหน้าตาโหดร้ายดูน่ากลัวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้า Deluumar นะครับเป็น creature ประเภท herbivore หรือว่ากินพืชนะครับทำให้พวกมันเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อ creature ตัวอื่นแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแต่ละคนที่เล่นเจ้า Deluumar ด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะไม่ได้ aggressive หรือว่าดุร้ายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น creature กินพืชก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปโจมตีใส่ creature ตัวอื่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้กินเนื้อเป็นอาหารนั่นเองนะครับเพื่อนๆและอีกทั้งเจ้า Deluumar เนี่ยก็ยังเป็น creature ที่ความสามารถต่างๆเนี่ยไม่ได้เน้นไปที่การโจมตีด้วยซึ่งทางด้านความสามารถเดี๋ยวเราจะไปพูดกันตอนท้ายคลิปละกันนะครับเพื่อนๆซึ่ง Deluumar เนี่ยมันเป็น creature ที่รักสงบผมต้องพูดไว้อย่างนี้ละกันนะฮะและอีกทั้งเป็น creature ประเภท aquatic ที่สามารถอยู่บนบกได้เป็นระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยนะเพื่อนๆทำให้เจ้า Deluumar เนี่ยมีแหล่งอาหารที่เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายใต้น้ำหญ้าใต้ท้องทะเลนะครับรวมไปถึงหญ้าบนบกและก็พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยเจ้า Deluumar ก็สามารถขึ้นบกมากินได้ด้วยนะครับเพื่อนๆทำให้แหล่งอาหารของเจ้า Deluumar เนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับและยังไม่พอนะความพิเศษของเจ้า Deluumar เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature ประเภทใต้น้ำหรือว่า aquatic นะแต่ว่าเจ้า Deluumar เนี่ยมีความสามารถ soft landing อีกด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งในร่างวัยเด็กของเจ้า Deluumar มีน้ำหนักตัวที่ไม่ได้เยอะเวลาที่เรากระโจนขึ้นไปบนผิวน้ำนะครับเพื่อนๆเจ้า Deluumar เนี่ยจะสามารถลอยอยู่บนอากาศได้เป็นระยะเวลาสั้นๆคล้ายกับเจ้า Deluumar เนี่ยกำลังบินอยู่ได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นความพิเศษของเจ้า Deluumar นะครับเพื่อนๆที่ทางผู้พัฒนาเขาใส่เข้ามาได้น่าสนใจเอามากๆเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า creature ตัวนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็น creature ที่บินไม่ได้นะครับแต่ว่ามีความสามารถในการลอยตัวอยู่บนอากาศเป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับก็ทำให้เจ้า Deluumar เนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันสามารถบินได้นะเพราะว่าด้วยความที่อาจจะมีปีกขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าปีกอันนี้เนี่ยใช้ในการแหวกว่ายไปใต้น้ำนะครับไม่ได้ใช้ในการบินแต่อย่างไรนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นความน่าสนใจอีกจุดหนึ่งของเจ้า Deluumar นะครับซึ่งในร่างวัยเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่เดี๋ยวเรานะครับไปดูกันในร่างโตเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Deluumar เนี่ยมันจะน่าสนใจนะครับและในร่างโตเต็มวัยเนี่ยจะเท่นะครับแล้วก็ดูน่ากลัวมากแค่ไหนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Deluumar ในร่างโตเต็มวัยนะครับเพื่อนๆโอ้โหขนาดตัวเนี่ยใหญ่โตขึ้นเอามากๆเลยนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ยังถือว่าคล้ายคลึงกับในร่างวัยเด็กอยู่นะแต่ว่าอาจจะมีเป็นเกราะนะครับแล้วก็มีเป็นเทียนต่างๆนะครับเพื่อนๆที่ขึ้นมาบริเวณลำตัวของเจ้า Deluumar ทำให้เจ้า Deluumar เนี่ยดูสวยงามนะครับและก็ดูเท่ขึ้นอีกแบบเยอะเอามากๆเลยนะครับซึ่งจุดเด่นของเจ้า Deluumar นะครับก็คงจะเป็นเทียนทางด้านหลังของเจ้า Deluumar นะที่จะเรียงกันอยู่นะครับเพื่อนๆและก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ควันสีฟ้านะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าหากเราแต่งสีเทียนอันนี้นะครับเพื่อนๆควันเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไปด้วยหรือเปล่าใครที่ลองแต่งตัวของเจ้า Deluumar แล้วลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับเพื่อนๆว่าตอนที่เราเปลี่ยนสีเทียนด้านหลังเนี่ยควันของเจ้า Deluumar เนี่ยมันเปลี่ยนสีไปด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ผมอยากรู้จริงๆนะซึ่ง Deluumar ในร่างโตเต็มวัยนี้นะครับเพื่อนๆจะมีค่า HP อยู่ที่ 7,800 แต้มกันเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับ Creature Tier 4ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเจ้า Deluumar เนี่ยมันเป็น Creature สายป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็น Creature ที่ไม่ได้เน้นทางด้านความดุร้ายหรือว่าการล่าเหยื่อนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็น Creature ประเภท herbivore หรือว่ากินพืชเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นที่เจ้า Deluumar จะต้องไปดุร้ายใส่ตัวอื่น หรือว่าต้องการความสามารถในการล่าเหยื่อนะครับเพื่อนๆเพราะว่าล่าไปมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะเพราะว่าอาหารของเจ้า Deluumar มันคือพืชผักหรือว่าผลไม้ต่างๆนะเพื่อนๆที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นเจ้า Deluumar เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เน้นความสามารถในการล่าเหยื่อหรือว่าความสามารถในการโจมตีสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นได้ชัดเจนจากจำนวนค่า HP อันมหาศาลของเจ้า Deluumar นะครับเพื่อนๆซึ่งเป็น Creature Tier 4ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับที่มีค่า HP มากขนาดนี้นะครับ Creature Tier 5บางตัวเนี่ยนะครับยังมีค่า HP ที่ไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษและก็ความน่าสนใจของเจ้า Deluumar จุดแรกก็คือค่า HP อันมหาศาลนั่นเองนะครับเพื่อนๆบวกกับเป็น Creature Tier 4นะครับทำให้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตของเจ้า Deluumar เนี่ยไม่ได้ใช้เวลานานสักเท่าไหร่นะครับทำให้เจ้า Deluumar นะครับสามารถที่จะแข็งแกร่งได้เป็นระยะเวลาอันสั้นๆ เท่านั้นเลยนะครับเล่นแป๊บเดียวเจ้า Deluumar ก็โตเต็มวัยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เจ้า Deluumar ถึงแม้ว่าจะเป็น Creature ประเภท Aquatic นะครับแต่ว่ายังสามารถอาศัยอยู่บนบกได้เป็นระยะเวลาสั้นๆ จริงๆแล้วผมก็มองว่ามันไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆนะสักพักหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเราสามารถที่จะขึ้นไปเดินเล่นบนบกเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆและที่สำคัญก็คือเวลาที่เจ้า Deluumar อยู่บนบกเนี่ยนะครับมันไม่ได้แบบตะเกียกตะกายเหมือนกับ Creature ประเภท Aquatic ตัวอื่นนะครับแต่ว่า Deluumar เนี่ยใช้ทางด้านขาหลังนะครับในการเดินบนพื้นกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆแต่สาเหตุที่เจ้า Deluumar เนี่ยอาศัยอยู่บนบกได้เป็นระยะเวลาสั้นๆเนี่ยก็คือเจ้า Deluumar นะครับผิวหนังของมันเนี่ยออกแบบมาให้อาศัยอยู่ใต้น้ำเท่านั้นทำให้เจ้า Deluumar เนี่ยอาจจะต้องลงน้ำเพื่อทำให้ผิวหนังของตัวเองเนี่ยนะครับได้รับความชุ่มชื้นและก็ค่อยขึ้นไปบนบกใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของเจ้า Deluumar ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาค่อนข้างใส่รายละเอียดมาได้ดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆและถึงแม้ว่าผมบอกว่าเจ้า Deluumar เนี่ยเป็น Creature ที่เน้นความสามารถประเภทป้องกันเป็นหลักนะครับแต่ว่า ทางด้านการโจมตีของเจ้า Deluumar เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ เจ้า Deluumar มีพลังในการโจมตีอยู่ที่ 270 damage ก็ไม่ถือว่าน้อยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าหากว่า Deluumar เนี่ยโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวเล็กกว่า หรือว่ามีน้ำหนักตัวที่น้อยกว่านะครับ เจ้า Deluumar เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้สูงสุดถึง 540 damage ต่อการกัด 1 ครั้งกันเลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะเอามากๆเลยนะครับ และถ้าเทียบกับขนาดตัวของเจ้า Deluumar กับ creature tier 5ตัวอื่นนะครับเพื่อนๆผมก็มองว่าเจ้า Deluumar เนี่ยมันเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยที่ใหญ่โตเอาเรื่องเหมือนกันนะครับใหญ่กว่า creature tier 5หลาย ๆ ตัวกันเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าที่ทางผู้พัฒนาเขาทำให้เจ้า Deluumar เป็น creature tier 4เนี่ยไม่แน่ใจว่าใส่เข้ามาผิด หรือว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนค่า stat หรือว่า tier ของเจ้า Deluumar อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเพราะว่ามันดูแบบ OP เกินที่จะเป็น creature tier 4แล้วก็ขนาดตัวเนี่ยมันก็ใหญ่โตเกินไปจริง ๆ ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะเราพูดกันมามากแล้วนะครับเราไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Deluumar กันบ้างดีกว่าว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยมันเป็น creature ที่เน้นความสามารถที่การป้องกันเป็นหลักอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆเริ่มจากความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกคือความสามารถ Frosty นะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยในขณะที่เจ้า Deluumar นะครับอาศัยอยู่ในฤดู winter หรือว่าฤดูฟาร์มไม้นะครับเจ้า Deluumar เนี่ยจะได้รับ buff พิเศษนะครับก็คือเจ้า Deluumar เนี่ยจะหิวและก็กระหายน้ำช้าลงนะครับแล้วก็จะได้รับ buff ในการฟื้นฟูค่า stamina หรือว่าค่าความเหนื่อยเนี่ยเพิ่มขึ้นและก็รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองนะฮะและความสามารถที่ 2 คือความสามารถ soft landing นะครับหรือว่าความสามารถในการลอยตัวอยู่ในอากาศ ที่ทำให้เจ้า Deluumar เนี่ยดูเหมือนว่ามันกำลังบินอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือการลอยตัวอยู่บนอากาศนั่นเอง ซึ่ง Deluumar เนี่ยมีความสามารถ soft landing อยู่ที่ 90%กันเลยทีเดียว แต่ว่าในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยเจ้า Deluumar อาจจะลอยตัวอยู่ได้ไม่นานเท่าในร่างวัยเด็กเพราะว่าด้วยความที่ขนาดตัวแล้วก็น้ำหนักตัวที่มากขึ้นนะครับทำให้มันเนี่ยอาจจะตกลงมาสู่พื้นได้รวดเร็วมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการใช้ความสามารถ soft landing อันนี้นะครับจะทำงานคู่กับความสามารถ dart ซึ่งเราเนี่ยต้องพุ่งตัวใต้น้ำนะครับขึ้นไปบนท้องฟ้าและเจ้า Deluumar เนี่ยก็จะทำการลอยตัวอยู่บนท้องฟ้าเป็นระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะฮะต่อไปเป็นความสามารถ block Necro Poison หรือว่าต้านทานสถานะ Necro Poison 50% block Injury หรือว่าต้านทานสถานะ Injury นะครับอยู่ที่ 100%หมายความว่า Deluumar เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ Injury เลยนะครับแล้วก็ความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถในการกินซากพืชนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Deluumar เนี่ยสามารถกินพืชเน่าๆหรือว่าพืชที่เสียแล้วนะครับโดยที่ไม่ติดสถานะใด ๆ ได้เลยนะครับเพราะว่าความสามารถ Iron Stomach หรือว่าความสามารถกระเพาะเหล็กอันนี้นะครับต่อไปเป็นความสามารถ block Frostbite หรือว่าต้านทานสถานะหนาวเย็นนะครับอยู่ที่ 90% block Bleed หรือว่าต้านทานสถานะการเกิดบาดแผลนะครับ 30%แล้วก็ความสามารถ Keen Observer หรือว่าความสามารถในการมองสถานะต่างๆรวมไปถึงค่า HP ของ Creature บริเวณรอบๆตัวนะครับซึ่ง Deluumar เนี่ยสามารถมองเห็นสภาพร่างกายรวมไปถึงค่า HP ของ Creature บริเวณรอบๆตัวของมันได้เลยนะครับเหมือนกับ Creature ประเภท Support หลายๆตัว ต่อไปเป็นความสามารถ Defensive Paralyze นะครับ ซึ่ง creature ที่มาโจมตีใส่เจ้า Deluumar เนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Paralyze หรือว่าสถานะช็อตไฟฟ้านะครับอยู่ที่ 1 แต้ม และก็สถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้อีก 1 แต้มนะครับ รวมไปถึงสถานะ Frostbite หรือว่าสถานะหนาวเย็นเนี่ยอยู่ที่ 2 แต้มในขณะที่ศัตรูตัวนั้นเนี่ยมาโจมตีใส่เจ้า Deluumar เลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถในการกดใช้ความสามารถแรกคือความสามารถ Dart หรือว่าความสามารถในการพุ่งตัวใต้น้ำนะครับ ความสามารถที่ 2 คือความสามารถ Frost Nova นะครับ ซึ่งความสามารถนี้ในขณะที่กดใช้เนี่ย เจ้า Deluumar นะครับจะทำให้พื้นที่บริเวณรอบๆตัวของมันเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่หนาวเย็นทำให้ creature บริเวณรอบๆตัวติดสถานะ Frostbite กันไปนะครับ ก็จะทำให้ creature เหล่านั้นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงอะไรประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายก็คือความสามารถ Spirit Glass Blade นะครับ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยในขณะที่กดใช้นะเจ้า Deluumar เนี่ยจะทำการพ่นลมหายใจ Spirit Glare ออกไปนะครับ ซึ่งเป้าหมายที่โดนเนี่ยก็จะติดสถานะต่างๆ ไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Deluumar นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเจ้า creature ตัวนี้เป็น creature ที่เน้นการป้องกันเป็นหลัก และก็จะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูด้วยการสะท้อนสถานะต่างๆนะครับกลับไปที่ศัตรูตัวนั้นที่โจมตีใส่เจ้า Deluumar มานะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Deluumar เนี่ยจะเก่งขึ้นแบบมากๆเลยถ้าหากว่ามันเนี่ยสวมใส่ plushie หรือว่าตุ๊กตานะครับที่เน้นการสะท้อน damage กลับไปนะครับอย่างพวก Knight หรือว่า plushie ตัวอื่นนะครับที่สร้างสถานะต่างๆ ให้ศัตรูที่มาโจมตีใส่ creature ที่สวมใส่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จากที่ผมได้ลองเล่นมาเจ้า Deluumar เนี่ยถือว่าเป็น creature ที่เก่งกาจอีกหนึ่งตัวใครที่ชื่นชอบ creature ที่แบบว่าอึดถึกทนนะครับมี damage พอสมควรและก็เน้นการสะท้อนการโจมตีกลับเป็นหลักเนี่ยเจ้า Deluumar เนี่ยจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับยังไงลองไปเล่นกันดูแล้วกันสำหรับเจ้า creature ตัวนี้เป็น creature ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆทางด้านรูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆ ถือว่าเก่งกาจเอาเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญเจ้า creature ตัวนี้ยังเป็น creature ที่สามารถได้รับได้เฉพาะกิจกรรม Halloween event เท่านั้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆใครที่พลาดไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องรอ Halloween event ในช่วงปีหน้าอีกทีหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับไปเก็บสะสมเจ้า Deluumar กันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้และกันสำหรับใครที่ลองเล่นเจ้า Deluumar มาแล้วมีข้อคิดเห็นยังไงนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆใครสนใจเจ้า Deluumar กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงผมขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ